สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็นี่นะครับเรากลับอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรากลับอยู่กันใน Minecraft Windows 10 กันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในโปรเจกต์ Raft Survival กันใน EP ที่ 2 แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับน้องไข่เหมือนเดิมนะครับก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้เล่นไปนะเราก็ได้เครื่องนี้มานะก็คือเครื่องที่มันหมักดินแล้วก็มีคนเป็นว่าเราสามารถเอาสาหร่ายเนี่ยมาใส่อันนี้ได้ซึ่งก็นั่นแหละ <laughs> ซึ่งไข่น่าจะรู้แต่ผมไม่รู้ไงงั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะลงไปทะเลแล้วก็เราจะมาทำเครื่องอะไรกันอีกดีล่ะ
ทำอันนี้ก็ได้ crucible อะที่มันเอาไว้ทำลาวา
อันที่3เลยนะ
ใช่เราได้ไม่จำเป็นต้องขุดหินไง
อ๋อไอหม้อปรุงยาเนี่ยมันคราฟยากไหมล่ะ
อ๋อหม้อปรุงยาครับไม่ยากใช้ ไอใช้เหล็กเจ็ดอันใช้เหล็กแค่เจ็ดอันใช่เจ็ดอันแล้วก็หินหกก้อนง่าย
อ๋อเหล็ก7 อัน แต่ตอนนี้คือ เหล็กมี5ก้อนโอเคคือเราต้องแบบแลกเครื่องแบบเครื่องหมักดินเยอะๆแล้วเนี่ยคือแบบอันเดียวไม่พอ
ใช่ใช่เดี๋ยวข้างบน
เนี่ยมันช้ามากเลย
เรื่องเดี๋ยวข้างบนนี่ผมจัดการ
ได้เลยโอ้โห แล้วกูดูต้นไม้มันโตสิมันโตได้แบบใหญ่มากขี้เกียจขึ้นไปขุดเนี่ย
ออกแล้วอย่าปลูกติดกันถ้าปลูกติดกันมันจะอย่างเงี้ยแหละมันจะยากมากมันจะเก็บยาก
ไม่หมายถึงต้นไม้มันใหญ่นะต้นไม้โตตัวใหญ่อะเอ้ยตัวใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่
ใช่
<laughs> เราก็ควรขยายฟาร์มเหมือนกันนะคือฟาร์มเราเล็กมากเลย มา
ผมจัดการให้ข้างบนนะเรื่องข้างบนอะ
โอเคได้เลย
ไม่ให้พี่ไปสำรวจใต้น้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอครับไอ้นี่ก่อน โอเค
ำอะไร
จากแรกเครื่องเนี่ยเครื่องหมักดิน
โอ้โห
นี่เอาสักกี่อันดี โอ้โห เอาสัก10อันเลยดีไหมได้เลย 10อันไป
พี่ พี่เอาพี่อยากได้เท่าไหร่พี่เอามาให้ผมเลยผมสร้างให้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้แล้วมา10อันจะทำเป็นโรงงานใช่ไหม
ผมจะทำเหมือนเป็นโรงงานให้เลย เอามาให้ผมเลยเอากี่อันก็ได้เอามาใส่กล่องไว้เลยพี่
ได้เอากี่อันก็ได้ใช่ไหมแลกหมดนี่เลย
อ้า ตอนนี้ต้องการเหล็กมากเหล็กหาจากไหนได้บ้างวะตกปลาอย่างเดียวเลยอะ
อ้าว ตกใช่ตกมันมีเครื่องร่อนอยู่อะเครื่องร่อนอะยังไม่ได้ลองแลกเลย
เออใช่ใช่เครื่องร่อนเออเออ
เครื่องร่อนไหนใช้อะไรบ้างใช้ต้นไผ่แล้วก็ใย2อันเรามีใยยังไม่มีใยเลย
ร่อนทรายอ่ะ ผมมี
นี่
โอ้
<laughs> บอกเลยค้ามาหมด <laughs> แลกมาเหรอ
ได้มาแล้วนี่เครื่องร่อนคือนั่งร้านพี่
อ๋อ นั่งร้านอ่ะไหนต้องใส่อะไรเข้าไปดิทรายเหรอ
ใช่ ทรายก็ได้ดินก็ได้ผมจะลองใส่ทรายจะดูว่ามันจะได้อะไร
ไหนอ่ะลองใส่ทรายดู อ้าว
powder อ๋อ
อุ้ยอ้าวได้น้ำตาลได้ไงเนี่ย
อ๋อมันจะได้พวกแบบ เป็นผงๆอะไรพวกเนี้ย
อ๋ออุ้ย
เราก็จะได้ขนาดที่มันเล็กลงโกโซน
นี่อะไรวะน่ะ ไหนดิน อ่ะเดี๋ยวนะลองดินดูนะ
อาจจะได้หินได้แร่อะไรพวกนี้
อ้าว
ว่ามัน
เอ้ย มันเมล็ดอะไรวะน่ะ
ได้บีทรูทมีบีทรูทพี่
อ๋อเมล็ดบีทรูท
เล็ด เล็ดกากมากทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เฮ้ยได้หินด้วย <laughs> เฮ้ย ได้ต้นอ้อยด้วยได้ไงเนี่ย
ชูการ์เคนเหรอ
เออมันอยู่ดีๆได้เหรอวะเนี่ย
ชูการ์เคน ปรุงยาได้
งั้นเราปลูกเลยละกัน ที่ปลูกต้นไม้แบบเล็กมากโอเคเดี๋ยวคราฟกล่องก่อนเรียบร้อยได้มา2กล่องแล้ววางได้ไหมเนี่ยได้ มา เดี๋ยวเราลงไปสำรวจใต้น้ำกันดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูใต้ทะเลกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไร อันนี้ เราลงไปว่าตรงนี้ น่าจะยัง นี่ไงลงมาแล้วมีอะไรเนี่ย อุ้ยมีกอง นี่ไง หุยได้เบ็ดตกปลา lucky มาว่ะ น่าจะเพิ่มโชคนะ
Lucky ใช่โชคพี่
โอ้ยโอ้ย เจ็บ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 โอ้ยตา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 ยเดี๋ยวต้องเก็บสาหร่ายมาด้วยนะครับอุ้ยตายแน่เลยอ้าตาย
<laughs>
<laughs> ลงลึกเกินอ่ะโหดูอีกของมาลอยกระจายอ่ะ
กระจายแบบ <laughs> เก็บอย่างยากอะแล้วของมันลอยด้วยไง
กระจายจริง แล้วเป็ดตกปลาเราหายไปไหนอ่ะอ้าว เดี๋ยวนะซวยละ
ลอยหรือเปล่า
ทำเป็ดตกปลาหายไม่มีรอยหรือมันอยู่ข้างล่างวะ กำลังมองอยู่
อย่าลืมของมันกระจาย
อ๋อเห็นแล้วนี่ไง อ๋ออยู่ใกล้ก่อนเลยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยอยู่นี่นี่เองจะตกไหมหรือยังไม่ตก
เออยังไม่ตกยังไม่ตก
งั้นเดี๋ยวเรามาลองตกกันดูดีกว่า
คือถ้ามีวงจร redstone มันอาจจะทำนี้ได้ไง
ออโต้เหรอ
พวกเออใช่ตกปลา auto
อุ้ยได้ดินมาตกเร็วมากเลยอะ โอ้โหลองเบ็ดใหม่เฮ้ย เฮ้ยปลาปุ๊บได้ปั๊บเลยอะเฮ้ย
Luck of จริงๆ Luck of the Sea เขามันไม่ได้เพิ่มเวลาตกนะพี่
อ้าว
ถ้าเพิ่มเวลาตกต้องรัว น่าจะใช่ Luck of the Sea คือได้ของดีขึ้นเฉย
อ๋ออ่ะสรุปเมื่อกี้มันแค่รัวเฉยๆอ่ะตอนนี้ไม่รัวแล้วเมื่อกี้รัวอยู่เลยโอเคครับสำรวจใต้ทะเลต่อนี่ไงเรามีประตูแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน โอ้โหสาหร่ายเยอะมากอ่ะลงไปขุดสาหร่ายก่อนแล้วกัน
ๆเดี๋ยวผมพอข้อเสียของการเริ่มขยายพื้นที่เกาะคือเราต้องเริ่มปักไฟแล้วพี่
อ๋อเออว่ะ monster มันเกิด
ใช่ห่างจากเรา24บล็อกนะ
ใช่
monster จะเกิด
อุ้ยอุ้ย โอ้ย เอาเฮ้ยประตูมันใช้ไม่ได้
ให้ไม่ได้เหรอพี่
ประตูใช้ใต้น้ำไม่ได้ใช่
เอาแล้ว
เอารู้อยู่แล้วเหรอ
ฮะ
รู้อยู่แล้วเหรอ
ไม่เพิ่งรู้คือปกติมันใช้ได้ไง
อ้ายตายอีกแล้วเออ
<laughs>
โอ๊ย มันหวานแล้วมันไม่เป็นไอ้นั่นน่ะช่องอากาศหนึ่งบล็อกอ่ะนี่ไม่ได้ไปไหนเนี่ยตายอย่างเดียวเนี่ยทะเลมันคือแบบมันลึกเกินไปอ่ะเอ้ยไม่ใช่ทะเลสิมหาสมุทรหรือทะเลวะเออได้มันกันแหละมั้งไม่รู้
มหาสมุทร
เออมันคือมหาสมุทรนะครับ ถ้าทะเลมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเครื่องปั๊มหินที่โยนให้อ่ะจะทำตอนไหนอ่ะโอ้ย
บ้าขวานแตก ปั๊มดินเหรอ
เออเครื่องปั๊มดินพูดผิด
ทำแล้วเนี่ย
อ้าวนี่ขวานเหล็กเรานี่หว่า มา drop อยู่ตรงนี้ ไหนมาชมผลงานซิ อุ้ยมีสาหร่ายหลายกองมากเลย นี่อุ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
วาร์ปได้ไงอะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อ้าว
Enderman เขาไม่ Enderman ไม่มีแน่นอน
ว้าย
เฮ้ยหายแก้วอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ อ้าว
พี่มันกระจายไปทั่วเกาะหมดเลย
อ๋อรู้แล้วทำไมวางติดกันไม่ได้โควิดไงเว้นกันหนึ่งช่องเว้นระยะ
หายอะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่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 
ทำไมมันว้าวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าโควิดแบบกลัวโควิดอะไรอย่างงี้ไงหรือมันห้ามโดนฝนวะ
ก็ใช่ไงเสียงมันเหมือน Enderman เลยอะ
เออใช่มันห้ามโดนฝนแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไข่ลองวางดูอ่ะเดี๋ยวเราลองวางดูนะ ปึ๊บ ไม่ warp แล้วเนี่ย เอ้า
อะไรเนี่ย
<laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วทำไมมัน warp อ่ะหรือว่าเขาแบบห้ามวางเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ warp ได้ warp ไปอ่ะดูไปนะเดี๋ยวไปลงทะเลแล้ว
คิดก่อนทำไงดี
นี่ไงเจอซากแล้ว
อาจจะ จำกัดพื้นที่
ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับไม่มีกล่อง เป็นแค่ซากเฉยๆเอ้ยตรงนี้ใช่เรือปะเนี่ยเอ้ยเรือนี่ว่านี่ไงเจอเรือแล้ว
โอ้โห
เจอเรือแล้วเว้ย
ถ้าวาร์ปงี้ ทำไงดีเนี่ย
ทำใจ
จะหมักดินไม่ได้เลยถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ย ได้มันฝรั่งกับโคมา เดี๋ยวปักท็อตใต้น้ำได้ไหมเนี่ย เอาเฮ้ยปักท็อตใต้น้ำไม่ได้อ่ะโอ้โห
กระปักไม่ได้พี่
คือเขาไม่ให้เราทำอะไรเกี่ยวกับที่หายใจใต้น้ำได้เลยนอกจากที่ไข่บอกอ่ะต้องมีหัวใจท้องทะเลอ่ะ แต่ถ้าเป็น Minecraft ในคอมมันทำได้ไง
หรือมันวางได้เฉพาะเกาะเกิดผมว่าเกาะเกิดกี่อันยังไม่วาร์ปไปเลย
<laughs> เออว่ะ ก็วางได้ในเกาะเกิด
นอกเกาะนะ
ห
ระวังนอกเกาะ
รือว่าต้องเป็นดินหรือว่าต้องเป็นดิน
เนี่ย น่าใช่ผมก็วางบนไม้นะ
สรุปก็คือวางในเกาะเกิดนะครับคือมันจะไม่วาร์ปไปไหนงงเลยเพราะอะไรวะ <laughs> โอเค
บางทีก็งงนั่นสิอาจจะเพราะต้องวางแบบ หรือเปล่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมก็วางบนไม้
เออนี่ก็เราก็วางไม้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองขุดวางตรงไม้นี่ดูสิ เอาหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่ ปึ๊บ ก็ไม่วาร์ป หรือเพราะเป็น
เพราะอะไร
slab หรือเพราะเป็น slab
เออสแลบใช่ผมวางพื้นเป็นสแลบ
ใช่อาจจะต้องแบบเป็นบล็อกเออใช่แน่เลยเพราะเป็น slab โอเคโชคดี
กะจะ ประหยัดไม้
<laughs> เออถ้าเป็นใครก็ทำ slab กันแหละโอเคครับระหว่างนี้เราก็หมักดินรอไป เดี๋ยวเราก็จะทำเครื่องนั้นแล้วกันเนาะ เครื่องที่3เนี่ย
เอา
Crucible
ไม้
ซึ่งเรายังไม่มีเหล็ก
นี่ไม้ก็วาร์ป
ฮะ
ไม้บนไม้ก็วาร์ป
วางตรงไหนเมื่อกี้
เอาไปวาร์ปแล้ว
ยัง เรียบร้อยอ่ะ
แปลว่าตรงนี้เป็น slab สินะ
ไหน
นี่อ่ะตรงนี้สแลบ
ใช่ slab ใช่
โอ้โห
ก็คือห้ามวางบน slab ง่ายๆ โอเค
ใช่เลยโอ้โห
มันจะร่อนได้อะไรบ้างวะเนี่ย
นั่นไงใช่จริง
ได้หิน
100% ของซ้ำๆอ่ะน่าจะ
ได้พวกหินได้พวกเมล็ดแล้วก็ข้าวแล้วก็เป็นต้นอ้อยอ่ะ เนี่ยแล้วก็เมล็ดอะไรไม่รู้เมื่อกี้โอ้ต้นไม้โตเร็วมากยังไม่ได้ลองกาเวลเลย
เออกาวิลเออใช่กาวิลได้แน่นอน
อุ้ยได้เป็นฟินมา จะได้อะไรอีกโอ้ยแหลก
ฟิน ฟินฟินอีกรอบ
ไม่ drop โค
วิทาน
อุ้ยมันอาจจะ drop เหล็กก็ได้มั้งเนี่ย
เออมีแร่ด้วย
หายากมากอ่ะฮัลโหล
ครับเออมีอะไรที่มัน
<laughs> หรือว่ามันได้แค่2อย่าง เฮ้ยเดมาโล
โอ้แปลว่าใช่ละเหล็ก
เฮ้ย แสดงว่าในเนี้ยมัน
อุ้ย
drop ไอ้นั่น
ทอง
เศษทอง lapis เฮ้ย ได้เศษเหล็กมาด้วย
โอ้ยพี่
เรียบร้อยครับยังไม่ได้เหล็กเลยอ่ะมันจะได้แค่พวกเศษเหล็กอ่ะ
เอาเศษเหล็กมาครับเป็นเหล็กโหตายตายแน่เอาเศษเหล็กมาครับเป็นเหล็ก
แต่แบบมันได้น้อยมากอ่ะ มันได้เศษเหล็กแค่2อันเอง ส่วนมากจะได้เป็นโคอ่ะกับฟินอ่ะ ปึ๊บอุ้ยได้เหล็กมาแล้ว2ก้อนมันใช้7อันใช่ไหม
สวยพี่สวย
ครบครับครบเรียบร้อยเผาสิครับรออะไร เราจะได้เครื่อง crucible แล้วใช่
ครบแล้วเหรอพี่ ใช่ อ่ะเดี๋ยว
ฮะ
แล้วที่แรกอ่ะ
ที่แรกแหละ
เนี่ย
อ้าวใครทุบทิ้งอ่ะอ้าวเฮ้ย ที่แรกหายใครทุบทิ้ง <laughs> นี่ต้องตกหาเครื่องแรกคืนแล้วเหรอวะเนี่ย จะได้ไหมวะเนี่ยโชคดีนะไข่ แล้วมันหายไปไหนวะ
ไม่รู้อะ
ตกหาต่อไป <laughs> เหมือนเล่นใหม่แล้ว
เออ
เอ้าเฮ้ยได้สมุด enchant หุ้ย ดูไหม
เป็นชาร์จอะไรอะเป็นชาร์จอะไรขอดูหน่อย
นี่ เอาไปให้ดูเหมือนกันโอ้โหมีตกได้สมุด enchant ด้วยนี่ว่า
พันช์พันช์คือกระเด็น
แต่ว่า
ไอ รอย่ออะไรนี่ผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้
อ๋อ
พันช์คือกระเด็นของธนูอะพี่
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ตกมาจนมืดแล้วนะครับเราก็ยังไม่ได้นะครับอุ้ย
อุ้ยเดมอน
<laughs> เฮ้ยได้ diamond เฉยโอ้โห
อ๋อแปลว่าเรายังเจอของไม่หมดเลยนะในทะเลเนี่ย่
ใช อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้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 
<laughs> ได้แล้ว
วางดิวางดิวางดิ
เออได้สักทีไอ้ที่ผายได้นานมากเลยกว่าจะได้อะไปครับหม้อปรุงยาเลยเอ้ยเออถูกแล้วหม้อปรุงยาเอ้ยหม้อใส่น้ำ
เออโห
เฮ้ยเราคราฟเครื่องตัดหินด้วยนี่หว่า
เครื่องตัดหินก็โอเคอยู่
ยังไม่เคยใช้แต่จริงๆก็เคยใช้แหละผมลองคราฟดูเฉย
เสร็จเรียบร้อย
ไหน
วางตรงไหนดี
เราก็ใส่หินเข้าไป
ตรงนี้เลย
อ๋อ
ใส่หินเข้าไปพี่
อ๋อนี่ไง มันก็สามารถทำเป็นบันไดแล้วก็เป็นหินเรียบได้ก็โอเคนะ
นี่พี่เครื่องนี้
ไหน
ผมจะนำเสนอ
แล้วมาวางอะไรตรงนี้วะเนี่ยมองไม่เห็น
หินเข้าไป
<laughs> มองไม่เห็น
รอก่อนรอก่อนรอก่อน ละลายแล้วก็จะได้ลาวา
อ้าวแล้วถ้าในชีวิตจริงนี่คือเอาหินไปละลายก็จะได้ลาวาเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่วัฏจักรของหินไง
เพิ่งรู้เนี่ย
หินที่โดนความร้อนจะกลับไปเป็นแมกมาใต้โลกแล้วก็จะปะทุขึ้นมา พร้อมภูเขาไฟ
อ่ะ
ก็กลายเป็นลาวา
เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
ก็เอาถังมาตักออกไง เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไก่ไก่
โอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ย
ไก่โอ้ยเดี๋ยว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 
พี่ดีพี่ดี โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
หายร้านค่ะ ร้านหายอีกแล้วว่ะ
โอ้ ก่อนนะทุกคน ถ้าพี่ทีไม่ตกร้านคืนไม่จบคลิปไม่จบคลิป
ไม่เป็นไร จบแค่นี้ก็ได้
โอ้โหพี่
มันไม่เร็วจังวะ
โอ้ยพี่ที
โอ้เอาใครบอกให้ตักก็ตักแล้วว่ะ
โอ้พี่ก็มีกล่องในถังอีกเอ้ยไม่ใช่มันมีถังในกล่องอีก
อ๋อเหรออ๋อ
ตั้งสองถัง
อ๋อลืม
แล้วดู obsidian จะขุดออกไงเนี่ย
ก็ไดมอนด์ไงเนี่ยมีสี่ก้อนเนี่ย
มี มีสองมีสี่ไหมเคยอยู่
เออ
โอ้ย
ทำไมเกลียดคนที่มันสนุกกันเลยเนาะเวลาโดนเกลียดเองไม่มีความสุขโอเคงั้นเดี๋ยวเราขยายก่อนสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับคือเราจะเอาอะไรขยายก่อเอาเป็นดินไหม
ปลาเอาไปตกปลาขยายเกาะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวทางไหนวะที่ทำไปทางต้นไม้อ๋อทางนี้งั้นเดี๋ยวทางนี้ผมจะทำเป็นทางที่ปลูกต้นไม้แล้วกันนะเพราะว่าตอนเนี้ยเราต้องการต้นไม้เยอะมากอยากตกอันนี้อยากรู้ดีว่าคนตกได้เลยแล้วมันรู้สึกยังไง
ใช่
<laughs> ตกอะที่แรกของต่อไปนะ <laughs> โอเค
โอ้ รัวมาก เห็นรัวเลยรัวละ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราปลูกติดไปเลยแล้วกันเนาะมันน่าจะโตแหละแต่ว่ามีคนบอกว่ามันไม่โตนะครับอ้าวนี่ไงปลูกปุ๊บโตปั๊บเลยเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะโตนะโตแหละ โอเค มา เดี๋ยวเราเอ๊ะวางดีเลยดีไหมนะ
ได้ Feather Falling กับ ไฟ
วางเป็นไม้ดีกว่า
ไม้ไปเลยเรารวยแล้วไม้
ใช่ คือแบบต้นไม้โตเร็วมาก ทำเป็นทางยาวดีกว่า
ตอนนี้
แต่จริงๆนี่มันก็แคบไปนะเนี่ย เล็กมากเลย
หา mending ตกปลา ได้ mending เราจะมีเบ็ดตกปลาใช้แบบไม่จำกัดไม่พังอ่ะถ้าใช้ตกปลานะยังไงก็ไม่พัง
ก็คือ mending มันจะซ่อมเองใช่ไหม
ได้ถ้าเราได้เลเวล ของที่ถืออยู่หรือว่าที่สวมใส่อยู่จะซ่อมให้อัตโนมัติ
โคตรดีเลยใน Lucky Block ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวมันเปิดแล้วมันก็จบไม่ใช่เหรอ
<laughs> เออ โอเคนะผมก็จะต่อทางยาวประมาณนี้แล้วกัน3ช่องมันไม่น่าเล็กไปหรอกมั้งกำลังพอดีเอาเป็นว่าตอนนี้แบบเราเริ่มแบบตั้งหลักกันได้แล้วก็คือแบบต้นไม้เยอะมากตอนนี้ เอ้ยไม้เยอะมากตอนนี้
ตกปลาคือต้องภาวนาให้ได้ Heart of the Sea นี่ไงได้แล้วพูดถึงได้เลย
ได้อะไร
อุ้ย mending
ได้อะไรอ่ะได้ไปตกปลาเหรอ
ใช่รัวสาม Unbreaking สาม
ไหนดูหน่อย
รัว mending หนึ่ง
ไหนไหน อุ้ยจริงด้วย
คือถ้าอยากทำให้เทพอะเราต้องเอาเบ็ดอันที่พี่ได้แล้วก็อันนั้นนะเอาบวกกัน
มันบวกได้ด้วยเหรอ
เอามา บวกได้
ต้องใช้ทั่งเหรอ
พอบวกได้ปุ๊บ ใช่เบ็ดที่ผมถืออยู่นี้ก็ยังมี mending แล้วก็จะมีของอันนั้นด้วยก็คือที่คือเบ็ดอันเนี้ยมันครบแล้ว Unbreaking 3 Luck of the Sea 3 รัว3คือมันตันหมดแล้วขาดอย่างเดียวคือ mending ซึ่งอันนั้นมี mending ถ้าเรามาพอถ้าเรามาผสมกันอะเบ็ดที่ผมถืออยู่ก็จะมี mending และเบ็ดเนี้ยกลายเป็นเบ็ดตันก็คือเบ็ดที่แบบว่า enchant ไม่ได้แล้วอะคืออันเนี้ยดีสุดละประมาณเนี้ย
อ๋อแต่คือจริงๆเราก็ไม่ต้องก็ได้มันคือมันตกแค่คนเดียวถ้าเราไปรวมมันอะ
ใช่
เอองั้นเราอย่างนี้แหละดินเสียโอ้นี่ไงเรามีดินอยู่นี่ว่าโอเค
นี่เสีย
นี่นะทางปลูกต้นไม้ของเรา อย่างว่าแหละทางเดินมันเล็กไปจริงด้วย3ช่องอะแต่ไม่เป็นไร ประหยัดไม้ไว้หน่อยก็ดี หิวอีกแล้วอะ ตอนนี้หลอดอาหารเหลือ3หลอดวิ่งไม่ได้ละทำงานหนักเกิน ต้องการกินข้าว อ๋อเรากินบานาน่าก็ได้นี่หว่าลืมไปบานาน่าเพียบเลย ลงไปทำไมใต้ทะเลอ่ะ
แล้วหน้า เอาของเผลอโยน
อ๋อ เดี๋ยวเรามาลองใส่เครื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง เดี๋ยวนะ
สามารถเผาบ้านเราได้
ใช่โอเคเครื่องนี้มันก็จะมี แคมป์ไฟอยู่ข้างล่างแล้วก็มีหม้อนะครับใส่เข้าไป แล้วมันก็จะละลาย ถ้าชีวิตจริงเราไฟแช็กมาจุดหินนี่มันจะกลายเป็นลาวาไหม
เนี่ย สามก้อน เออมันเป็นแต่ว่ามันต้องใช้ไฟที่แรงกว่านี้ไงต้องมันจุดหลอมเหลวมันสูง
แล้วไฟแช็กไม่แรงเหรอ
มันแรงแต่มันแรงไม่พอ
แล้วถ้าเอาไฟแช็กมาจุดเสื้อ
ก็แรงแต่ก็ยังแรงไม่พอ
<laughs> โอเคได้ลาวาแล้วได้เวลด้วย มาเดี๋ยวเรามาลองเผา obsidian กันดูว่าจริงหรือเปล่า เผาไม่ได
เดี๋ยวเดี๋ยว้
เผาไม่ได้
คือ obsidian มันไม่น่าเผาได้นะในเกมเนี่ย
ใช่
ใน
โอ้โหเป็นไงครับบ้านเรา ก็สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ได้เลยบ้างได้หม้อนี้แล้วก็ได้ที่แลกของหายไปนะครับ
หายไปตั้งสองอัน
<laughs> แล้วก็ได้เครื่องร่อนมานะครับนี่เครื่องร่อนบอกเลยว่าชอบไหนสุดก็คือชอบเครื่องร่อนสุดนะฮะ ก็ยังไงสำหรับคลิปRaft Survival วันนี้นะครับก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เราสองกันนะผมคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันดีไม่แน่คลิปหน้าเราอาจจะไปนรกกันก็ได้นะครับคือแบบ จบเร็วๆรีบรีบ นั่นแหละก็อย่าลืมไปกดซับช่องไข่ใต้ description ด้วยนะครับโอเคแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย